สดใสทุกวัน มาร่วมสนุกนะเต้นกันให้มันวาดรูปด้วยกัน คลิปนี้ปังแน่ ไม่ดูไม่ได้แล้วเพราะนับแต่ช้าละลาทุกวัน สนุกกันเถอะ มากดติดตาม หาให้ทั้งวันลองเล่นด้วยกัน3 2 1ไปสนุกเลยเย้
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Point Nattasha จะมาอ่านนิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ ชื่อเรื่องบันโซ่กับสตรอเบอรี่แห่งหุบเขาเวทมนต์พร้อมไหม3 2 1ไปสนุกกันเลย กาลครั้งหนึ่งกลางหุบเขา แสนสวยงามมีภูเขาลูกหนึ่ง ซ่อนสวนลับไว้บันโซ่กระต่ายขาวผู้ขี้สงสัย ชอบผจญภัยได้กลิ่นหอมหวาน โชยมาจากยอดเขา เขากระโดด ดึงดึงตามกลิ่นหอมนั่นไปอย่างตื่นเต้นหัวใจเต้นตุบตับตุบตับ ไม่รู้ว่า ปลายทางจะเจออะไรแต่กลิ่นนี้ช่างหอม เหมือนฝัน บันโซ่ปีนขึ้น บนเนินเขา พบรั้วเก่าๆปกคลุมด้วยต้นไม้สีเงิน เขาผลัก เข้าไปและพบต้นไม้ใหญ่อยู่ที่กลาง ของสวนผลไม้ที่ปลูกผลไม้ลูกโตแดงสดใส เป็นประกาย มันคือ สตรอเบอรี่แห่ง แสงตะวัน ต้นไม้เวทมนต์ที่เล่ากันว่าใครได้กินหนึ่งลูกจะรู้รสแห่งความ สุขที่แท้จริง ดึงบันโซ่กระโดด ขึ้นสุดแรง หวังจะคว้าผลไม้แต่กลับหล่นตุ๊บลงมา แต่กลับหล่นตุ๊บลงมา สตรอว์เบอร์รี่อยู่สูงเกินไป อยู่สูงเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง เขาลุกขึ้นปัดฝุ่นลองใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ผลไม้ก็ยังคงอยู่บนยอดต้นไม้เหมือนยืดยาวขึ้นอีกเล็กน้อย พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆจากสายลม บันโซ่นึกถึงหนังสือเวทมนต์เล่มเก่าที่แม่เคยอ่านให้ฟัง เขาลองร่าย อุโซล่าวิต้าบูม แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากเสียงฟ้าร้องหึ่มหนึ่งครั้ง และกลีบดอกไม้ปลิวว่อน สตรอว์เบอร์รี่ยังคงนิ่งเงียบราวกับกำลังทดสอบหัวใจของเขา บันโซ่เดินไปที่ลำธารใกล้ๆ ขอความช่วยเหลือจากปลาวิเศษ เจ้าต้องใช้หัวใจที่มั่นคงไม่ใช่เวทมนต์ ปลาว่ายน้ำวนก่อนจะสาดน้ำเย็นใส่หน้าเขาเบาๆ บันโซ่หัวเราะ ตัวเปียกปอนแล้วพูดว่างั้นเขาจะใช้ความพยายามแทนแล้วกัน ระหว่างกลับมาที่สวนผลไม้ บันโซ่นั่งพักบนก้อนหินใกล้ๆต้นไม้ แล้วได้ยินเสียงดัง เจ้ารู้หรือไม่ สตรอว์เบอร์รี่ลูกนั้นไม่ได้วิเศษเพราะเวทมนต์ แต่เพราะเจ้าต้องกล้าฝ่าฟันจึงจะได้ลิ้มรส บันโซ่มองซ้ายขวาไม่เห็นใครนอกจากหินก้อนนั้นที่ยิ้มให้กับเขา บันโซ่เริ่มหงุดหงิดงั้นเจ้าผลไม้นี้คงเปรี้ยวไม่อร่อยแน่ๆ เขาพูดเสียงดังแล้วเดินหนีหัวใจรู้สึกหนัก อึ้ง แม้ปากจะบ่นว่าไม่อยากกินแล้ว แต่ขาเจ้า กลับพาเขาหันกลับไปมองต้นไม้นั่นอีกครั้ง ระหว่างนั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน เสียงในใจเขาดังขึ้น เจ้าหยุดเพราะเหนื่อยหรือเพราะกลัวจะล้มเหลวอีก บันโซ่เงียบไปชั่วครู่ก่อนจะลุกขึ้นเดินกลับไปหาต้นไม้ แล้วพูดเบาๆกับตัวเอง ยังไงก็ต้องลองอีกสักครั้ง บันโซ่ค่อยๆไต่ต้นไม้ ด้วยความระมัดระวัง ใช้ทั้งแรงขาและแรงใจ และแรงศรัทธา แม้จะลื่นไถลบ้าง แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเขาก็ถึงยอดของต้นไม้ เงยหน้ามองลูกสตรอเบอร์รี่แดงสดใสกลิ่นหอมจนใจเต้นแรง เขากัดคำแรกของสตรอเบอร์รี่ มันหวานละมุน สดชื่นยิ่งกว่าที่จินตนาการไว้ นี่สินะ รสชาติของความพยายาม เขายิ้มน้ำตาซึมเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะผลไม้วิเศษ แต่เพราะเขาเอาชนะหัวใจที่อยากจะยอมแพ้ได้ บันโซ่ได้เรียนรู้ว่าเวทมนต์ไม่ใช่คำพูดหรือคาถา แต่มันคือพลังศรัทธา
ศรัทธา
ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ ที่ทำให้ ทุกสิ่งเป็นไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราอยากได้ไม่ได้ยากเกินไป แต่หัวใจเราต่างหากที่ยังไม่ยอมลงมือทำ จบแล้วค่ะ สนุกไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Point Nattasha ด้วยนะคะ บ๊ายบาย